สวัสดีนะคะ ชาวราศีธนูนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักทุกสถานะของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนตุลาเนาะว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ซึ่งชาวราศีธนูนะ ช่องของเราดูตามศาสตร์หลักตะวันตกค่ะคุณลัคนาราศีธนูแล้วเป็นผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวานะก็สามารถเข้ามารับชมนะคะ คลิปวิดีโอนี้กันได้มาดูกันเลย ราศีธนูคนโสดนะคะว่าความรักของคุณในอดีตนะเป็นยังไงบ้างไพ่ขึ้น Hermit มาเลยนะคือคนโสดก็คือคนโสดเลยนะคะ มีสองกรณีนะ คนโสดที่โสดสนิทเลยนะคะ กับคนโสดที่อาจจะมีคนเก่านะคะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมานะ คือจริงๆคนโสดที่โสดสนิทเลยแอนรู้สึกว่าคุณค่อนข้างเก็บตัวนะรักสันโดษไม่ค่อยชอบยุ่งวุ่นวายกับใครมากนะคะนะแล้วก็อยู่กับตัวเองนะคะเออบางคนอาจจะแบบ มีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะเออไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่มีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายในหัวคุณนะคะที่เข้ามาอาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของการลงทุนนะคะตรงนี้ที่เห็นบางคนมีโอกาสเข้ามาด้วยนะเอออาจจะเป็นโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ในบางคนเนาะเออเป็นคนรอบๆตัวคุณที่เข้ามาสนใจคุณเข้ามาชอบคุณหรือบางคนอาจจะเป็นโอกาสในลักษณะที่มีคนรอบตัวคุณนะคะมาชวนคุณลงทุนชวนคุณไปทำงานด้วยนะคะนะเออเพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็มีความสามารถเนาะอืมมันก็เลยทำให้แอนรู้สึกว่าคนโสดอ่ะคือคุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเลยนะคะคุณค่อนข้างโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเหงาไหมเหงานะจริงๆไพ่ Hermit ก็มีความเหงานะคะแต่ว่าก็เป็นความเหงาที่โอเคยอมรับได้อะไรเงี้ยนะสำหรับคนโสดเนาะกรณีที่สองคนโสดบางคนคืออาจจะมีคนเก่านะ แต่มันเป็นพลังงานที่แอนรู้สึกว่าคือคุณอาจจะไม่ได้คิดถึงคนเก่าคนนี้นานแล้วนะคะเขาจะเป็นชาวราศีสิงห์ราศีมีนราศีเมษได้นะแต่อยู่ๆอ่ะในที่ผ่านมาคุณอาจจะคิดถึงเขานึกถึงเขาหรือว่าอยู่ๆก็มีความรู้สึกถึงเขาซึ่งคุณก็แบบรู้สึกแปลกๆว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงต้องคิดถึงคนนี้นะทำไมถึงได้ฝันถึงเขานะทำไมนะมันมีอะไรหรือเปล่านะคะตรงนี้เนาะมันมีแว็บที่ทำให้คุณแบบได้กลับไปคิดถึงคนเก่าๆนะคะสำหรับคนโสดในอดีตที่ผ่านมาถามว่าแบบคุณทำอะไรไหมไม่ได้ทำอะไรนะคะคนโสดคือคุณก็แบบอยู่กับตัวเองทำงานแล้วก็แอนรู้สึกว่าคุณค่อนข้างมีกำแพงด้วยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะแล้วก็คุณโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จของตัวเองมากกว่าในเรื่องของความรักนะในอดีตนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคนที่แบบโสดนะคะ ฝั่งนี้นะต้องบอกเลยว่าเดือนตุลานี้คนโสดมีแนวโน้มที่ได้เจอคู่ โดยเฉพาะบางคนที่มีการแบบไปอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณไม่ต้องอธิษฐานก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งคู่มาให้คุณนะคะด้วยไพ่ Lovers ไพ่สองไม้ไพ่ Hierophant แล้วก็หกถ้วยนะเป็นคู่บุญด้วยนะตรงนี้นะคะนะคนที่เข้ามาก็จะเป็นแบบราศีเมถุนราศีพฤษภได้นะคะนะเขาจะเป็นต่างชาติ ต่างภาษา มีความต่างในด้านของอายุนะคะ หรือว่าก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งฉลาด มีความสามารถ มีคนนับถือ อาจจะทำงานแบบเป็นครูบาอาจารย์ เป็นแพทย์พยาบาล เป็นผู้ช่วยเหลือคน หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับการคอนแทคลูกค้า พวกนี้ก็ได้เนาะ หรือให้คำแนะนำอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งคนนี้ในบางคนอาจจะได้มาจากการที่แบบมีผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาแนะนำมาเนาะ ให้คุณได้รู้จักนะคะนะ เออ หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานของคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วผ่านเรื่องงานนะคะ หรือมีแบบคอนแทคติดต่อกันนะคะ ตรงนี้เนาะ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าคนคนนี้ เป็นพลังงานที่ถ้าคุณลองคุยกับเขานะคะ หรือว่าลองทำความรู้จักอะ่ะ มันมีแนวโน้มสูงมากเลยนะ ว่าชาวราศีธนูคนโสดอะ่ะ คุณจะได้มีแฟน คุณจะได้มีคู่นะคะ คุณจะได้แบบมีความสัมพันธ์ที่จริงจังเกิดขึ้นนะ มีคนเข้ามาจีบนะคะนะแต่ว่าพลังงานของชาวราศีธนูอ่ะมันเป็นพลังงานที่แอนรู้สึกว่าคุณอาจจะคบเขาไว้ในลักษณะของกัลยาณมิตรก่อนนะคะ เป็นเพื่อนพี่น้อง เป็นคนให้คำปรึกษา เป็นคนที่คุยกันได้ในหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มากกว่า แต่ไพ่บอกว่าถ้าคุณแบบลองตัดสินใจคุยกับเขานะ แล้วก็ลองดูนะ มีโอกาสที่จะได้คบสูงนะคะ ซึ่งแล้วแต่ชาวราศีธนูนะ เพราะว่าบางคนก็แบบอาจจะเป็นพลังงานที่รู้สึกว่าแบบคนนี้ขอลองคุยดูเป็นแบบเพื่อนก่อน เออ เป็นคนรู้จักเป็นที่ปรึกษาก่อนอะไรเงี้ยก็ได้นะ ไพ่ขึ้นมาแบบ passion นะคะ จริงๆชาวราศีธนูมีแนวโน้มว่าคุณจะมีคนเข้ามาจีบนะ แล้วก็คุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ไพ่ขึ้น this could be the one จริงๆ คนนี้เป็นคนหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณลองเปิดใจคุยกับเขาดูเนี่ย ก็มีแนวโน้มได้คบนะ บางคนเขาจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นคนไกลก็ได้นะคะนะตรงนี้เนาะ แต่เห็นว่าคือพลังงานเขาค่อนข้างดีนะ แล้วก็เป็นพลังงานที่แอนรู้สึกว่าเข้ามาส่งเสริมกันกับคุณนะ ชาวราศีธนูนะคะ คนโสดนะ เออ ก็ลองดูนะ เออ ถ้าเกิดแบบเปิดใจอ่ะ แอน แอนเห็นว่ามีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองอ่ะ ถ้าคุณลองเปิดใจเนาะ เขาจะค่อนข้าง take action นะคะ ในความสัมพันธ์นี้เพื่อให้ได้พัฒนากันกับคุณด้วย เพราะว่าตัวคุณเองก็ดูดีในสายตาเขาประมาณหนึ่งนะคะนะ โอเค เราไปต่อกันสำหรับชาวราศีธนู คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคุยนะ เป็นยังไงนะคะ ไปดูกัน ดูกันนะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะราศีธนูนะ คุณอาจจะดีลกับราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีตุลได้นะคะ ตรงนี้เนาะ อดีตความสัมพันธ์ของคุณกับคนคุยเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า มันมีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์เนี้ยมีสองอย่างนะ อันที่หนึ่งคือคุณอาจจะคุยกับคนที่เขามีคู่มีแฟน มีความสัมพันธ์ที่จริงจังอยู่แล้วได้นะคะนะ หรือคุณอาจจะมีคนคุยสองคนก็ได้นะ อาจจะเป็นคุณที่มีคนคุยสองคน มีคนคนนี้ที่คุณคุยอยู่กับอีกคนนึงนะคะ ที่คุณคุยแล้วคุณตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณเนี่ยจะเลือกคบใครหรือว่าเลือกจริงจังกับใคร มันเป็นพลังงานที่คุณแบบชั่งใจ คิดอยู่ว่าแบบจะยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้จะยังไงดีนะจะเลือกคนไหนดีนะอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบพัวพันกันอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ลงเอยสักทีก็เลยแบบไม่ชัดเจนเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเลือกใครนะคะนะซึ่งปักนี้เนาะแอนต้องบอกเลยว่าเดือนเดือนตุเดือนตุลาเนี้ยมีแนวโน้มว่า คือความสัมพันธ์เนี้ย จะมีคนที่ ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกใครนะคะพอมันเริ่ม มีความหวาดระแวง ใน ฝ่ายของคนคุยของคุณเกิดขึ้นนะคะนะเขาอาจจะเริ่มไปรับรู้ว่าคุณไม่ได้คุยกับเขาคนเดียวคุณมีคนคุยอีกคนนึงอะไรประมาณนี้นะคะนะซึ่งมันจะทำให้คุณเองอ่ะค่อนข้างอยู่ในสภาวะของความคิดเยอะคิดมากแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครเพราะว่าอีกคนก็ดีอีกคนก็ใช่นะคะมันก็เลยเป็นพลังงานที่แอนรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะ จะยังไม่ตัดสินใจนะคะจะขอดูก่อนว่าแบบจะเลือกใครนะคะตรงนี้ซึ่งตัวเขาว่าต้องบอกว่าตัวคนคุยของคุณน่ะแอนเห็นว่าเขาค่อนข้างคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่าเขาเองอ่ะก็รู้สึกดีกับคุณเขาชอบคุณแล้วก็รู้สึกแบบ เอออยากให้คุณเลือกเขาอ่ะอืมแต่ว่ามันเป็นพลังงานที่แอนรู้สึกว่าคุณอาจจะยังเลือกไม่ได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณยังไม่สามารถเลือกได้ในเร็วๆนี้มีแนวโน้มที่จะมีคนใดคนหนึ่งเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะถ้าคุณมีคนคุยสองคนก็มีแนวโน้มว่าจะมีคนคุยคุณคนหนึ่งอ่ะที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เพราะว่าเขาก็ทนไม่ได้เหมือนกันที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันพัวพันแบบนี้แล้วคุณไม่ตัดสินใจเลือกสักทีนะคะนะไพ่มันก็เลยเป็นลักษณะที่แอนรู้สึกว่ามันเป็นแบบอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ค่อนข้างยึดติดอีกฝ่ายหนึ่งมากๆอยู่เนาะแล้วก็ต้องการโอกาสในความสัมพันธ์นี้บางคนคุณดีลกับคนต่างชาติต่างภาษานะหรือว่าเป็นคนที่มีความต่าง ในเรื่องเอ่อศาสนาอะไรเงี้ยเข้ามานะคะซึ่งแอนเห็นว่าตัวคุณถ้าคือ คือตัวคุณเองอ่ะแอนเห็นว่าอาจจะยังเลือกที่จะ แอบคุยกับคนสองคนอยู่นะเอออาจจะยังไม่ตัดสินใจเลือกนะคะแต่ถ้าคุณไม่เลือกในเร็วๆนี้แบบภายในสามสัปดาห์สามเดือนหลังจากเนี้ยคือมันมีแนวโน้มว่าคุณจะเสียคนใดคนหนึ่งไปนะคะนะเออเลยอาจจะเสียทั้งสองคนเลยก็ได้เพราะแอนเห็นว่าคนทั้งคู่อ่ะเขาจริงใจกับคุณแล้วก็รู้สึกดีกับคุณจริงๆนะคะแต่ว่าเป็นตัวคุณเองที่ตัดสินใจไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้นะส่วนชาวราศีธนูที่แบบเออฉันคุยคนเดียวค่ะฉันไม่ได้คุยหลายคนก็เป็นไวเวอร์ซ่านะคะก็สลับกันนะเอออาจจะเป็นคนคุยของคุณก็ได้ที่เขาไม่ได้มีคนคนเดียวเนาะเออเขาจะมีคนคุยอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้นะคะนะแล้วก็อีกกรณีนึงที่ความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนในบางคนเนาะคนคุยของคุณเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วนะคะก็เลยตัดแบบชัดเจนไม่ได้นะได้เหมือนกันเนาะก็จบไปแล้วนะคะเราไปต่อกันสำหรับคนมีคู่นะชาวราศีธนูเป็นยังไงไปดูกัน มาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะ คนมีคู่นะเอาจริงความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ในอดีตจริงๆความสัมพันธ์นี้ดีนะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีเมถุนนะคะ ได้เนาะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคือความสัมพันธ์นี้ดี ความสัมพันธ์นี้ happy มีความสุขนะ แต่มันมีประเด็นตรงที่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่คิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนขี้กังวลขี้น้อยใจขี้หึงขี้หวง แล้วก็กลัวว่าคนรักของตัวเองอะจะนอกใจจะมีคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีแบบความเครียดตรงนี้เกิดขึ้น หรือว่ามีความคิดมากตรงนี้เกิดขึ้น โดยที่คนรักของคุณอาจจะไม่ได้รับรู้นะ เพราะคุณไม่ได้พูดไม่ได้บอกเขานะคะ ถึงเรื่องนี้เนาะซึ่งในเดือนตุลานี้จริงๆความสัมพันธ์นี้ถามว่าดีไหมดี ยังได้ไปต่อยังคบกันเหมือนเดิม แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าคุณทั้งคู่ในเดือนตุลาเนี่ยอาจจะมีเรื่องให้ต้องห่างกันนะคะ อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณกับคู่เนี่ยอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อย ไม่ได้คุยกันบ่อย หรือว่าต่างฝ่ายต่างแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ หรือบางคนอ่ะคู่หรือคนรักของคุณถ้าเป็นคนไกลเป็นต่างชาติต่างภาษาอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบเออเขาต้องเดินทางกับประเทศนู่นนี่นั่น แล้วก็ทำให้แบบคุณกับเขาห่างกัน แล้วคุณอาจจะเกิดความกังวลนะคะ ใจเนาะในเดือนนี้แล้วก็ทำให้คุณแบบคิดมากคิดเยอะนะคะ คิดไปเองนะตรงนี้เนาะซึ่ง ถามว่าจริงๆอ่ะคนรักของคุณอ่ะเขา เขารู้สึกยังไงเนาะจริงๆแอนเห็นว่าตัวคนรักของคุณอ่ะเขาก็ยังรักคุณนั่นแหละนะแล้วก็จริงๆแอนเห็นว่าเหมือนช่วงนี้เขาอาจจะค่อนข้างทำงานหนักนะคะ หรือพยายามเก็บเงินอยู่เนาะมันก็เลยทำให้ในบางคนอ่ะเขาอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับคุณมากขนาดนั้น แต่คุณน่ะต้องการเวลาจากเขาบางคนอ่ะอาจจะอยากไป hang out อยากไปปาร์ตี้อยากจะไปเที่ยวกับเขาอยากจะชวนกันไป drink ไปดื่มไป dance อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแต่เขาแบบทำงานหนักช่วงนี้เขาแบบทำงานเยอะ แล้วก็บางคนเขาอาจจะแบบมีรายจ่ายหลายอย่างนะคะ หรือว่ามีความรับผิดชอบหลายอย่างจนทำให้เขาแบบอาจจะแบบ ต้องพยายามเก็บเงินอะไรประมาณนี้เออมันเลยทำให้มีโอกาสที่แบบเขาอาจจะไม่ได้ อยู่กับคุณตลอดเวลาหรือว่าไปกับคุณได้ตลอดในช่วงนี้ก็เลยทำให้คุณอ่ะอาจจะเกิดอาการคิดเยอะคิดมากนะคะนะแต่แอนรู้สึกว่าท้ายที่สุดอ่ะจริงๆมันคุยกันได้นะอืมมันคุยกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกอะไรยังไงเนาะในเดือนนี้นะให้คุณพูดบอกเขานะคะแอนรู้สึกว่าเขาก็จะคุยแหละแล้วเขาก็จะบอกเหตุผลนั่นแหละว่าเออมันมันมีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็การที่คุณกับเขาไม่ได้ใกล้กันในช่วงนี้หรือว่ามันมีเรื่องที่ต้องห่างกันนะก็ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้มีคนอื่นหรือว่าไม่ได้มีใครแต่เขาอะทำงานจริงๆแล้วก็กำลังแบบสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินนะคะอยู่แล้วก็พยายามไม่ใช้เงินอะประมาณนี้ได้เนาะไพ่มันก็เลยเป็นลักษณะที่แอนรู้สึกว่าคุณอะอาจจะอยากอยู่ใกล้เขาอาจจะคิดถึงเขาเนาะอาจจะแบบ อยากตัวติดเขาตลอดเวลาแต่ว่ามันมีเรื่องที่ต้องห่างกันนั่นแหละไพ่ก็บอกว่าอยากให้คิดบวกนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ไพ่ขึ้น soulmate จริงๆคุณทั้งคู่มีความเป็นคู่กันอยู่นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคนมีคู่นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะก็ จริงๆการเปิดใจคุยกันเป็นอะไรที่ดีกว่าเรามาแบบนั่งคิดเยอะคิดมากนะคะ มากกว่าเนาะเออจริงๆไพ่ก็ยังบอกว่าคุยกันนะคะ คุยกันด้วยเหตุด้วยผลด้วยความเข้าใจนะคะนะท้ายที่สุดแล้วการที่เราคุยด้วยเหตุด้วยผลมันดีกว่าการที่เราใช้อารมณ์หรือว่าการที่เราคิดมากไปเอง เพราะว่า คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงอยู่แล้วอะแล้วคุณก็เป็นคู่กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุยกันดีๆค่ะนะ เออ มันก็จะมีจุดจบที่มันดีเนาะ แต่ถ้าเราแบบว่า เออ เราคุยกันแบบไม่มีเหตุผล หรือว่าเราคิดมาก คิดไปเองอะไรเงี้ย หรือเอาแต่ใจบางอย่างอะมันก็จะทำให้มีปัญหาได้นะสำหรับชาวราศีธนูนะคะนะก็เป็นกำลังใจให้เนาะโอเค จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามเนาะอาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ก็อย่าไปซีเรียสนะคะทัวร์มาดูกันสนุกสนุกขอให้ชาวราศีธนูดูแลสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย